แม่งเลย
ไม่รู้ ด่ากูแล้ว
ไอ้หน้าฉางไอ้ลูกนี่
กูเป็นตัวอะไรเนี่ย
กูได้เป็นไอเชียวอ่ะ
เอ้ยกูยังเป็นฉางอยู่พี่แบงค์วงแคสกู
กู
ก็เป็นคน
เหรอครับ
ขอลูกซองหน่อย
อยู่ไหนกันเนี่ย
Trap ไอ้ trap นี่มันใช้ไงวะ
ไปแปะเพื่อนไงจะได้เห็นระยะไกล
ไปกินเลือดดิ
ไปกินเลือดเลยไปกินเลือดเลย
กูว่าดู
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่กับไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมิดฟอร์จูนอะไรเนี่ย มันเล็งกูอะ เล็งเราทำไมอะ
กัปตัน
อ้าวมิดฟอร์จูนเล็งปืนใส่เอาเป็นอะไรเนี่ย
ต้องทำไงถึงไฟจะไม่ดับอ่ะ
ไม่ได้เป็น เฮ้ยอย่าเล็งเราฮัลโหล เออเอาเนียนๆเอาเนียน
อยากเป่าหัวคนว่ะ
ไม่ต้องละ
ๆเฮ้ยอย่ายิง
รอกูด้วยดิเพชร
ร้อนนะอยากฆ่าไอ้สองคนเนี่ยไอ้
ฆ่าที่
มี
กูก็อยากฆ่าเหมือนกัน
ไม่ได้เป็นผีอ่ะเข้าใจปะ
ผีมาผีมา
โอ้ย โอ้ยทำไมไม่สู้
ตัวอะไร
เฮ้ยมึงยิงกูทำไมวะ
เจ็บมากกัปตัน
หมาป่า
ปล่อยกู
อะไรนะไป
มึงจะยิงกูทำเหี้ยอะไรหรอ
เขา
โทษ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 ไอ้เหี้ย
มีเขา
เมื่อกี้มีผู้ชายคนนึงมันหายไปอ่ะ
เขามีเราเปล่า
อันน่ะ อันมันหาย
มันสงสัยมึงอยู่
ยังไม่ตายนะ ฮานยังไม่ตายนะ
ก็หายไปไง
ไม่ฮานยังไม่ตายนะเดี๋ยวกลับมาในฟาเก้านะ
เฮ้ย กูอยู่กับใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ของอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวฮานกลับมา
กูอยู่ชั้นสอง
ไม่ต้องห่วง
แล้วนะตอนนั้นอ่ะ
เหมือนกัน
อ่ะไอ้ไปตัวไหนวะผู้หญิงนี่ปะ
โอ้โห
นี่กูตามมึงอยู่
ก็ฆ่าสองคนนี้ดิจะมาฆ่ากูทำไม
ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดอะไปไอ้สัตว์
ฮานยังไม่ตายนะ
แทนที่จะฆ่าอีมิฟอร์จูนกับไอตอนแตกที่อะไรเนี่ยมันไม่เอาฆ่ามาฆ่า
กัปตันตายแล้วเหรอ
ฮานจะฟื้นคืนชีพเว้ยกลับมาในฟาส9เอ้ยฟาส10
ใช่ใช่นะไม่ใช่เก้าอ่ะ
9 9 9
เออ
กัปตันตายแล้วเหรอ
ไม่ที่เห็นรถคว่ำแล้วมันระเบิดอ่ะ
ฮานบินออกมาแล้ว
หาตัวปลอม
กัปตัน
ฮะ
ตายแล้วเหรอ
ตัวจริงหนีมาขับวินที่ไทยเราฮานอะ
ใช่ หาตัวจริงหนีขับวินแล้ว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กัปตันเห็นป่าวว่าใครแปลงร่าง
ฮานเลยฮานยังไม่มีใครเชื่อเนี่ย
ลาเชลคน innocent
ปกป้องกันมะเนี่ย
กูเนี่ยลาเชลไอ้สัตว์
อ้าวเหรอไอ้โทษ
คน ปกป้อง
ไอ้แก่หายอ่ะ
ฮานที่เลือดต่อหน้าเลย
ตายซะมึงอะเมื่อกี้ได้ยิงใคร
ไอ้เหี้ย
ช่วยก่อนฮานเป็น
กูอยู่ข้างมันเนี่ย
ฮานมันตายไปแล้วเว้ย
เฮ้ กูหนีแล้วไอ้เหี้ย
แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
เอ้า ไอ้ไปไม่ช่วยมันจริง
โอ้ ใครมีเข็มไหมเนี่ย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะมองไม่รู้อ่ะเมื่อกี้สลบ
ไม่รู้เหมือนกันกูขโมยฟิวอยู่
หลบดิใครมาขวาง
ฮะกู
เสียวอยู่เนี่ย
กูก็เสียวอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้โดนตาย
เออกูกินเลือดอยู่กำลังพยายามกินเลือด
ไอ้ฮานนี่ด่าไปไอ้ควายนี่
มันตายยัง
ยังเอ้ยตายแล้วเหรอ
มึงด่ามันดิไอ้ฮาน
เชลอะรู้แต่ว่านีน่ายังยืนอยู่
มันคิดว่าเพิ่งตายแล้ว
ที่ขึ้นชั้นสองอยู่ไหนจะเอาฟิวไปใส่
โอเค นั่นกูต้องเงียบ
กูใส่เลยไปตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไปชื่ออะไรอ่ะ
ลาเชล เฮ้ยยิงกูทำไมอ่ะ
ไปเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
ก็มันเป็นไง
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
จะยิงกูทำไมวะกูจะใส่ฟิวอยู่แล้วจะถึงไอ้เหี้ย
โอมฟิวไว้ตัวหนึ่ง
เย็ดแม่ใครยิงกู
ก็ไอ้ฮาน
อยู่ไหนเนี่ย
เป็นน่ะ
กูมืดชิบหายเลยเนี่ยมึงอยู่ไหนกัน นี่ใครเนี่ยไป
กูเองฮานอยู่ไหนกูยิง
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูเล่นนอกจอแล้วไอ้เหี้ย
เนี่ยฮานมันยิงละ
เฮ้ย
อุ้ยน่า
ไปอยู่ไหนเนี่ยเอา
ไปดึงขึ้นมา
ตาย
ยิงมันดิยิงมันดิ
ช่วยยิงดิ โอ้กูแตกของจริงแล้วดูทรงเนี่ยไม่น่ารอดเลย
run run
เนี่ยเหี้ยฮานเจอกู
ไอ้ฮานไก่อ่องเป็นแน่เลย
บ้านมึงดิไอ้เหี้ยออกทางไหนเนี่ยไปทางไหนวะ
ไม่ยอมใส่
ไปทางไหนต่อ
กูใส่คนเดียว
ไปทางไหนต่อเนี่ย
มีแต่ไอ้ฟอร์จูนกับไอ้ไปอะที่ไม่เป็น
กูเลิกเล่นเกมไหม
ไปโหวตคนเพื่อนไปโหวตคน หันมาไปโหวตคน
ฮะ
โหวตคนเร็วไอ้เหี้ยมันลุกมาแล้วนะ
ไหนวะ เป็นเหรอไปมึงเป็นเหรอ โอ้ยเหี้ย
กูไม่
เฮ้ย ไม่ใช่กูมันยิงกูอยู่เนี่ย
ไอ้อ่องไก่
ลาเชลโหดมา
มันยิงกูอยู่เนี่ย
ทางแล้วที่เราลงไหมลงไหมอ่ะ
จริงเหรอ
อ๋องเป็นแน่เลย
กูบอกแล้วไอ้อ่องไก่ฮาน
ไปโหวตกู แต่ผีตัวนึงนะจะรอดเหรอ
แม่งเลย
ไม่รู้ ด่ากูแล้ว
ไอ้หน้าหีช้างไอ้ลูกเจเต้
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูโดนผู้หญิงด่ากลางอัดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
สู้
อ๋องเอาฆ่ามันดิ ยอมแพ้ฆ่ามันดิ
ใจเย็นๆครับ
เหี้ยหมันไส้
อยู่ไหนนะ
มันแอบอยู่ชั้นสอง
ไอ้เหี้ย
แอบอยู่มืดๆมันโดดลงไปละ มันโดดไปทางขึ้นในชั้นสองอ่ะนั่นอ่ะเจอยังหันขวาหันขวา ตรงไฟตรงบันไดตรงบันไดมันย่ออยู่ มันแอบมันเตรียมยิงแล้ว อยู่ในห้องที่มันมีชั้นเยอะๆอ่ะ
นี่ใช่ไหม
อ๋องหันขวาเอ้ยหันซ้ายหันซ้ายข้างหลังอ่ะเข้าประตูมาหันซ้ายมันแอบอยู่ตรงช่อง
ไอ้ออกเร็วเอ้า
อยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงลงมาทำไมอ่ะ
กินเลือดก่อนวิ่งหาเลือดเลย
นี่ไงสัตว์ตรงหน้าเลยแดกไม่ได้ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อ่ะพอขึ้นไปใช่ก็วิ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเอ้ยแต่ว่าอย่าเพิ่งไปเราไม่ได้เป็นผี มันมีปืนอยู่ ไปหาเลือดสดกัน
แดกไม่ได้เต็มที่แล้วเนี่ยเพื่อน <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกกูอมฟิวไอ้สัตว์ <laughs>
เอ้า
กูอมฟิว กูอมฟิว เลือดก็เต็มฟิวก็เต็มเต็มตัวหมดเลยเนี่ย